ครับ ผมสะท้อนกิจยันและก็เลยพูดปิดหน้ากูด
ผ่านจากฝูงบีเพิลมาได้แล้วสบายมาก
วันนี้จะได้เห็นสักทีว่าผมโดเคยดูไดโนมาสเตอร์
แต่ก็ต้องลบ นะครับเพราะมันอยู่ไกลขี้เกียจเดิน
ได
เอ้ยอย่ายุ่งไอ้เหี้ยกูมาทำภารกิจ
โน
สาดไฟสาดไฟมี500กว่านัดกลัวเหี้ยอะไร
มาสเตอร์
นะ อย่างกับแลมโบ้
เตอร์
ไปแทน จริงเหี้ยไปใกล้ๆ ไอ้หอกขาดเลย มอเตอร์ไซค์ครับ รถไฟด้วยมอเตอร์ไซค์ ติดไปเรื่อย
การ์ด master ของฉัน นิกโตซอรัส
เต้ทำอะไรอยู่
นิกโตซอรัส ฉายากิ้งก่ากลางคืน กลุ่มเทอโรซอร์ สายพันธุ์เทอโรแดกทิล ประเภทกินเนื้อ อยู่ในยุคครีเทเชียส สูง 3 เมตร ยาว 3 เมตร ค้นพบที่อเมริกาเหนือ
ของฉันน่ะได้บาริโอนิก ฉันได้เริ่มก่อน เอาแล้วนะ ลงเทอราโนดอน
เทอราโนดอน ฉายาปีกไร้ฟัน กลุ่มเทอโรซอร์ สายพันธุ์เทอราโนดอนทิส ประเภทกินเนื้อ อยู่ในยุคครีเทเชียส สูง 9 เมตร ยาว 9 เมตร ค้นพบที่อเมริกาเหนือ
ตามด้วยซอร์เดส
ซอเดส ฉายา ปีศาจมีขน กลุ่มเทอโรซอร์ สายพันธุ์อนูรอกนาทิส ประเภทกินเนื้อ อยู่ในยุคจูราสสิก สูง 0.3 เมตร ยาว 0.8 เมตร ค้นพบที่เอเชีย
และแบมบิแรปเตอร์ และด้วยความสามารถของมันนำแพทคีขึ้นมือ นายยิ้มอะไรน่ะมีอะไรน่าตลกยังไงอะ เปล่า ฉันเพิ่งจะเจอคนเล่นเผ่ามีปีก ก็เลยอดตื่นเต้นไม่ได้นะสิ นายนี่แปลกนะงั้นฉันจะแสดงให้เห็นว่าพวกที่อยู่บนพื้นดินน่ะทำยังไง ก็เอื้อมไม่ถึงฟ้าหรอก ลงใจกันโน เทอริซิโน และแบมบี้อีก2ใบ ใช้ความสามารถของแบมบี้นำทีเร็กซ์และบาริโอนิกซ์ขึ้นมือ
ลงแพ็คคีและไดโนไนคัส และสั่งให้เทอราโนดอนรวมฝูงกับซอเดส
ทำไมถึงไม่โจมตีเข้ามานะ หรือว่าจะมีแผนอะไร งั้นก็ขอลองดูหน่อยแล้วกัน ลงทีเร็กซ์ แล้วสั่งให้ใจกันนอรวมฝูงกับแบมบี ใจกันนอรวมฝูงกับแบมบี และเทอรี่รวมฝูงกับแบมบีอีกตัว แล้วสั่งให้ทั้งหมดโจมตี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมใจกันนอถึงแพ้ล่ะ
ก็ความสามารถของเทอราโนดอนยังไงล่ะ ไดโนที่โจมตีเข้ามา พลังจะลดลง
ใจกันโนที่โดนลดพลังก็เลยแพ้
แล้วทำไมเทอรี่ถึงหยุดโจมตีล่ะ
ก็ใจกันโนจัดการเทอราโนดอนไม่ได้ทำให้ยังมีไดโนเสาร์ใน attack line อยู่ เทอรี่ก็เลยข้ามไปโจมตีแพ็คคีไม่ได้ยังไงล่ะ
<laughs> ฉันบอกแล้วไง ไดโนที่อยู่บนพื้นดินของนายน่ะ แต่ต้องไดโนบนท้องฟ้าของฉันไม่ได้หรอก
งั้นก็แจ๋วไปเลย มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวว้าวว้าว
นี่นายคิดจะยั่วโมโหกันหรือยังไงฮะ แพ็คคีรวมฝูงกับแบมบีให้ซอเดสแยกออกมารวมร่างกับไดโนไนคัส
ฮะ รวมร่างเหรอ การรวมร่างคือการนำไดโนมาผสมกัน ใช้ skill
และ skill ของซอเดสก็คือทำให้ไดโนหนึ่งตัวติดสภาวะหลับ
ไดโนที่หลับอยู่จะไม่รับคำสั่งทุกอย่างด้วย
ยังไม่จบนะ ทาราโนดอนโจมตีเทอรี่ และแพ็คคีโจมตีทีเร็กซ์
ไม่ยอมง่ายๆหรอกการ์ดเวทมนต์บริษัท
ดื้อจริงๆเลย เอาเถอะ นายเหลือแค่ทีเร็กซ์ตัวเดียวจะทำอะไรได้
ถ้าเกมยังไม่จบนะ ก็บอกไม่ได้หรอกว่าจะแพ้หรือชนะ การ์ดในมือเราไม่เหลือการ์ดไว้ป้องกันแล้ว ลงไดโนเสาร์ไปก็คงโดนโจมตีมาแน่เลย ทุกอย่างนะขึ้นอยู่กับการ์ดใบต่อไปนี่ละ ตาฉันละ ลงบาริโอนิก และไจแกนโน
คิดว่าฉันจะปล่อยให้นายได้ใช้บาริโอนิกส์โจมตีเหรอ ลงคูคูโซรา และสั่งให้แพ็คคีโจมตีบาริโอนิกส์และเทอราโนดอนจัดการทีเร็กซ์
ความสามารถทำงาน เมื่อโดนโจมตี สามารถนำแลมริโอลงมา แล้วย้ายการโจมตีมาที่มันเอง ในเมื่อบาริโอนิกส์ของฉันน่ะยังอยู่ เทอราโนดอนก็โจมตีทีเร็กซ์ไม่ได้
รอดไปได้นะ
ได้เวลาเอาคืนแล้ว ลงไอนีโอ
เฮ้ย นายมีไดโนเผ่าอื่นด้วยเหรอ
ฉันจะไม่ยึดติดกับการ์ด แต่จะจัด deck โดยดึงความสามารถของการ์ดออกมา
นายอย่ามาเลียนแบบคำพูดของฟิลนะยะ
ความสามารถของไอนีโอทำให้ฉันหยิบการ์ดได้อีกหนึ่งใบ ลงเทอรี่ แล้วสั่งให้ไดโนทั้งหมดโจมตี
บริษัท ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ขอบคุณที่มาดีสวัสดีครับ อ้าวอ้าวอ้าวเจ๊เจ็บออกยากจุง